รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลนะคะรายการที่พร้อมรับฟังทุกร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็อยู่เคียงข้างกันนะคะเพื่อที่จะหาทางออกของปัญหานั้นๆนะคะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ค่ะท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของเสียงของคนทำงานค่ะเสียงของเรามีค่าอย่างยิ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคนทำงานที่อยู่ในสังกัดของประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนนะคะทุกวันนี้พวกเรารู้ไหมคะว่าเขามีในเรื่องของการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมและบอร์ดประกันสังคมตรงนี้นะคะเป็นผู้ที่กำกับดูแลงบประมาณ สองจุดเก้า ล้านล้านบาทเป็นงบประมาณมหาศาลเหมือนกันนะฮะซึ่งหลายๆคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้นะคะก็มีประเด็นที่สงสัยนั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการบอร์ดที่กำลังจะครบวาระนะคะเพราะว่าคณะกรรมการบอร์ดตรงนี้ล่ะค่ะที่จะเข้ามาดูแลนะคะสิทธิของผู้ประกันตนเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะมาให้ข้อมูลกับพวกเรานะคะท่านเป็นรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมค่ะก็คือท่านมาลาการันห่อประทุมนะคะสวัสดีค่ะท่านรองโฆษกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ ท่านผู้ชมที่ชมรายการเราเรารู้จักประกันสังคมนะคะโดยส่วนมากแต่คำว่าบอร์ดประกันสังคมนะคะหรือเขาเรียกว่าคณะกรรมการประกันสังคมใช่ไหมคะท่าน
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการประกันสังคมเนี่ย มีบทบาทหน้าที่อะไรแล้วสำคัญสำหรับผู้ประกันตนของเรายังไงคะท่านคะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้อง ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าคณะกรรมการประกันสังคมมีความสำคัญกับกองทุนประกันสังคม แต่ทีนี้ก่อนเราจะมาทำ ทำความเข้าใจคำว่ากองทุนประกันสังคมคืออะไรก่อนนะคะ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยค่ะ มีภารกิจที่จะต้องดูแลลูกจ้างนายจ้างผู้ประกันตนนะคะ ซึ่งหนึ่งในกองทุนที่เราดูแลคือกองทุนประกันสังคม
ที่มีอยู่ สองจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยนะฮะ
เก้าล้านล้านบาททีนี้ต้องถามก่อนว่าพี่ปูว่าแล้วเงินมันมาจากไหนตั้ง สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะคะ มาจากการที่จัดเก็บเงินสมทบสามฝ่าย คือมีนายจ้าง
อ๋อ ค่ะ
ผู้ประกันตนและรัฐบาลในอัตราปัจจุบันนี้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ
เงินมาจากสามทางนี้
ถูกต้องค่ะ ก็มีการจัดเก็บทุกเดือนทุกเดือนนะคะทีนี้มาดูเสร็จพอมีการจัดเก็บแล้วประกันสังคมก็ต้องมีการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ด้วยกฎหมายประกันสังคมก็มีการกำหนดให้มีคณะกรรมการหนึ่งมาชุดหนึ่ง ก็คือคณะกรรมการประกันสังคมเป็นรูปแบบไตรภาคี คำว่าไตรภาคียังไงคะ
อ่าฮะ
สามฝ่าย หนึ่ง ฝ่ายรัฐบาล
อ๋อ
สอง ฝ่ายนายจ้าง สาม ฝ่ายผู้ประกันตน
ค่ะอืม
อ่ะทีนี้ถามว่าฝ่ายรัฐบาล เขากำหนดในกฎหมายแล้วนะคะบอร์ดประกันสังคมเนี่ยค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน
ค่ะ
นะคะมีฝ่ายละเจ็ดคนในฝ่ายรัฐบาลท่านปลัดก็คือเป็นประธานนะ
อืม คือโดยตำแหน่ง
ถูกตำแหน่งเจ็ดคนเนี่ยเป็นโดยตำแหน่งเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเจ็ดคนนี้แน่นอนคือปลัดกระทรวงแรงงานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะมีผู้แทนกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขนะคะกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณพมนะคะอันนี้คือแน่นอนแต่ทีนี้ในฝ่ายของนายจ้างผู้ประกันตนคุณอนุมาทราบไหมคะแล้วเขาจะเข้ามาอย่างไง
โดยโดยตำแหน่ง อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ฝ่ายละเจ็ดคน
แล้วจะเป็นใคร
นั่นนะคะจะต้องเป็นใครมันก็เลยเป็นที่มาของว่าถ้าท่านได้ยินก็คือกระแสเลือกตั้งบอกว่าจะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไหมเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมไหม
อ่า ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณค่ะวันนี้เราจะได้มาชี้แจงให้ชัดเจนว่าการเลือกตั้งมีจริงไหมและมีการปรับเปลี่ยน
มีไหมคะ
อันดับแรกมีแน่นอน
อ่า
อ่ามีแน่นอนนะคะมีแน่นอนเลยค่ะ
มีแน่นอนนะคะท่านผู้ชมมีแน่นอนอืม
มีแน่นอนทีนี้การคำว่ามีแน่นอนนั่นหมายความว่ายังไงประกันสังคมเป็นหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
นะคะอยู่ภายใต้กฎระเบียบกฎหมายบอกว่า จะต้องมีการเลือกตั้งเพราะบอร์ดประกันสังคมผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนต้องมาจากการเลือกตั้ง
อือฮึ
ค่ะโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
ค่ะ
นะคะกระบวนการนี้ค่ะการจะเข้ามา ไม่ใช่ว่าเข้ามาลอยๆอันนี้ต้องใช้คำนี้นะคะขออนุญาต
อือฮึ
มันจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนนะคะท่านรัฐมนตรีท่านก็จะออกระเบียบมาหนึ่งฉบับ
ค่ะ
คือระเบียบกระทรวงแรงงานเมื่อปีหกสี่ในเรื่องของเกี่ยวกับการเลือกตั้งขออนุญาตใช้คำว่ากติกาในการเลือกตั้ง
อือฮึ
นะคะจะได้ชัดเจนนะคะกระบวนการพวกนี้ค่ะเขาก็ต้องมีการกำหนดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ในการเลือกตั้งนี่น่าสนใจ
ค่ะ
นะ เพราะหลายคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วคนที่จะไปเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
มีสักเท่าไหร่กัน แล้วเลือกตั้งด้วยวิธีไหนอ่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นประเด็นที่คนอยากรู้มากนะฮะท่าน
ทีนี้ต้องขอบคุณค่ะว่าประเด็นนี้
รองโฆษกอืม
ถ้าดูในระบบประกันสังคมว่านายจ้างมีเท่าไหร่
ค่ะ
มีประมาณ ห้าแสนรายอันนี้คือฝั่งนายจ้าง
อ๋อ
ห้าแสนแปดหมื่น
ค่ะ
รายนะคะในส่วนของผู้ประกันตนถ้าทั้งระบบตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ล้านคน
โอ
แต่ ยี่สิบสี่ล้านคนนี้ภายใต้ผู้ประกันตน
้
สาม ประเภท
ค่ะ
หนึ่ง มาตรา สามสิบสาม มีประมาณ สิบสอง ล้านคน
อันนี้คือนั่งทำงานตามบริษัท
นายจ้างใช่นะคะเข้ามาออฟฟิศทำงานตอกบัตรออกเข้านะคะอันนี้คือปกติส่วนผู้ประกันตนอีกมาตราคือมาตรา
อ่านะ มีนายจ้างเรียบร้อยอืม ค่ะ
สามสิบเก้า ก็คือเคยอยู่ในระบบประกันสังคมแล้วเขาอาจจะเป็นอิสระสมัครใจอยู่ต่อเขาก็ส่งเงินสมทบ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท
เคยเป็น อ่ะเคยทำงานประจำอยู่ตามบริษัทแล้วก็มาส่งเอง
ใช่เคยเป็นนะ อันนี้มีประมาณหนึ่งจุดหก ล้านคน
ค่ะ
อ่านะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือมาตรา สี่สิบ ที่เราเคยได้ยินก็คือแรงงานอิสระ อันนี้
อ๋อ ที่บอกว่าเป็นแม่ค้า เป็นพี่วิน
ใช่เป็นพี่วินพี่พี่แท็กซี่เนี่ยนะคะ
รับจ้างทั่วไปช่างทำผมอะไรได้หมดอืม
ก็เข้ามาสมัครนะคะเป็นเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็อยู่ในระบบประกันสังคมประมาณ
ค่ะ
สิบ กว่าล้านคน รวมแล้วภาพรวมก็ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ล้านคนค่ะ
หมายถึง ยี่สิบสี่ ล้านคนนี้จะได้ไปเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมหมดไหมฮะ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่
เออไม่ใช่ก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้อาจจะต้องมาชี้แจงให้ทราบว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนไหม
โอ้ดีเลยท่านผู้ชมตั้งใจฟังเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ล้านคนมีสิทธิ์เลือกตั้งประกันสังคมเท่าไหร่และอยากรู้มากใครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งบ้างท่านรองอ่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ แต่ทีนี้ประเด็นก่อนที่จะบอกว่าใครมีสิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
เรามาดูกระบวนการการเลือกตั้งก่อน
อือฮึ
ค่ะไม่ใช่ว่าพอต้องย้อนไปนิดหนึ่งค่ะว่าชุดแรกท่านเข้ามาปฏิบัติเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด
ค่ะ
ท่านอยู่ในวาระสองปี
อ่า
เพราะฉะนั้นสิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เมื่อปีหกเจ็ด
ครบวาระ
ประมาณกุมภาพันธ์หกเก้า
อ่า
อ่านะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอกุมภาพันธ์หกเก้าปุ๊บเนี่ยคนที่จะมา ดำเนินการเลือกตั้งจะมีกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งชุดคือคณะกรรมการการเลือกตั้งของบอร์ดประกันสังคม
มาจากไหนคะคณะกรรมการการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยค่ะ
กรรมการการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเนี่ยเป็นการกำหนดในระเบียบกติกาของการเลือกตั้งถ้านึกถึงระเบียบถ้านึกถึงการเลือกตั้งในระดับประเทศ
ค่ะ
ท่านนึกถึงอะไรคะกกตที่กำลังดำเนินการ
ถูกต้องแต่กกตไม่ไม่ไม่ได้มา
ไม่ไม่คนละส่วนกัน
มากำกับดูแลการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะฮะอืม
ของประกันสังคมถูกต้องค่ะ กกตนี้เป็นกกตเล็กของของสำนักงานประกันสังคม
อ่า
มีทั้งหมดเก้าคน
ค่ะ
เก้าคนก็จะมีทั้งคนของในกระทรวงแรงงานและคนนอกกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
นะคะแน่นอนค่ะหนึ่งก็ต้องเป็นท่านปลัดเป็นประธานท่านเลขาธิการแล้วก็เป็นผู้แทนของกระทรวงแรงงานก็มีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมการจัดหางานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานแล้วก็ตัวแทนของสำนักงานประกันสังคมแล้วก็จะมีผู้แทนที่มีเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเลือกตั้งใครรู้คะ
ค่ะ ค่ะ กกต
ก็หนึ่งกกตถูกต้องค่ะถูกต้องเลยสองผู้แทนกระทรวงมหาดไทย
<laughs> ค่ะ ค่ะอืม อ่าเข้าใจได้
อันนี้เขาก็จะมาฟอร์มทีมกัน
ค่ะ
นะคะพอจบในเรื่องของครบวาระแล้วเขาก็จะมีการประชุมหารือกันพอประชุมหารือกันเสร็จก็จะกำหนดเขาจะมีหน้าที่ค่อนข้างหนึ่ง
อือฮึ
ประกาศให้มีการเลือกตั้ง
เหมือนกกตใหญ่เลยอ่า
ถูกต้องค่ะถูกต้องแต่ก็ต้องรอก่อนแล้วเรายังไม่ทราบเลยค่ะว่าเขาจะเลือกตั้งกันวันไหน
ค่ะ อือฮึอือฮึ
นะคะประกาศให้มีการเลือกตั้งเสร็จแล้วก็พอมีการประกาศก็จะต้องมีการประกาศ กำหนดในเรื่องของวิธีการที่จะเข้ามาผู้มีสิทธิ์เข้ามาในการเลือกตั้งนี่แหละค่ะจุดที่คุณอรอุมาบอก
คุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนั่นเองอืม
ถูกต้องถูกต้องค่ะ เขาก็จะบอกว่าเอาแล้วนะสมมตินะคะว่าประกาศให้มีการเลือกตั้งลงคะแนนมิถุนาหกเก้า
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มบอกแล้วว่าให้ทุกคนในระบบประกันสังคมเข้ามาลงลงทะเบียนในระบบประกันสังคมอาจจะเป็นช่องเว็บเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าเขามาแสดงเจตจำนงว่า
อือฮึ ค่ะค่ะ ค่ะ เขาประสงค์จะ
อยากมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งนะคะ
เลือกตั้งอืมค่ะ
ทีนี้ ก็ต้องบอกก่อนว่าหลักการคือ นายจ้างก็มีสิทธิ์เลือกเฉพาะนายจ้าง
อ๋อผู้ประกันตนก็เลือกเฉพาะผู้ประกันตนอ๋อ
ผู้ประกันตนก็จะผู้ประกันตนนะคะทีนี้พอกรรมการการเลือกตั้งของสำนักงานประกันสังคมประกาศ
ค่ะ
กำหนดวันเลือกตั้งแล้วเอาละทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนเลือกตั้งเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ
ในช่วงระยะเวลาช่วงนี้ถึงช่วงนี้อาจจะหนึ่งเดือนสิบห้าเดือนสิบห้าวันหรือเจ็ดวันก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาลงเสร็จปุ๊บ คำถามว่าแล้วมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยัง
เออก็ต้องประกาศสิทธินะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยหรือเปล่าคะ
ยังนะ ต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติอ่า
อ๋อเอาละพอตรวจสอบคุณสมบัติอันนี้น่าสนใจมากๆนะเพราะหลายๆคนอาจจะดูว่าเอ๊ะแล้วเราเข้าเกณฑ์เข้าข่ายไหม
ค่ะ ค่ะ
ห้ามพลาดนะฮะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาให้ท่านรองโฆษกนะคะพูดต่อเลยว่าคุณสมบัติที่ว่าคืออะไรสักครู่ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ